สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้นะครับคุณอยู่กับรายการลองขับนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าคันนี้เลยครับ All New MG 3 Hybrid Plus รถ B segment ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง MG นะครับ รถคันนี้จะน่าสนใจยังไงบ้าง จะมีอะไรนะครับ ที่เป็นตัวดึงดูดแล้วก็เป็นความโดดเด่นนะครับทำให้ตลาด B segment ในบ้านเราสามารถมีความสนุกแล้วก็คึกคักขึ้นมาได้อีกครั้ง เดี๋ยวเราไปลองดูกัน แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับนะวันที่ผมมาร่วมทดสอบแล้วก็กำลังรีวิวรถคันนี้อยู่ รถคันนี้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็ยังไม่ได้มีการประกาศราคานะครับ ส่วนราคาจะเป็นเท่าไหร่จะยังไงนั้น คงต้องติดตามรอดูกันอีกครั้ง เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของภายนอกภายในเรื่องของสเปคตัวรถคันนี้กันก่อนดีกว่าครับ All New mg 3 Hybrid Plus คันนี้นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทาง MG เขาเตรียมที่จะแนะนำสู่ตลาดประเทศไทย โดยเตรียมที่จะส่งเข้าไปแข่งขันในตลาดประเภท B segment นะครับ ซึ่ง B segment ในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลากหลายมากมายหลายรุ่นเลยทีเดียว แต่ว่าตัวนี้เขาพยายามจะเข้าไปแชร์แล้วก็เข้าไปชิงในส่วนของตลาดที่เป็นประเภทรถเครื่องยนต์ hybrid คราวนี้ความน่าสนใจของ hybrid ของ MG เป็นยังไงเขาเคลมนะครับ และเขาก็กล้าการันตีว่ารถคันนี้จะเป็นรถที่มีระบบเทคโนโลยี hybrid ที่ดีที่สุดในตลาดประเทศไทยปัจจุบัน มิติตัวถังของตัว mg 3 คันนี้นะครับ ก็จะมีความยาวนะครับอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสอง มิลลิเมตรนะครับ ส่วนเรื่องของระยะฐานล้อเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ก็ถือว่าโอเค มีความยาวฐานล้อเอาเรื่องอยู่พอสมควร ส่วนเรื่องของระยะต่ำสุดของตัวรถนะครับ เขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตร คราวนี้ถ้าถามว่าคู่เปรียบคู่แข่งสำคัญที่เขาพุ่งเป้าจะเข้าไปแข่งขัน แล้วก็เข้าไปแชร์ส่วนแบ่ง ก็ต้องบอกว่าคงจะหนีไม่พ้นเจ้าตัว Honda City อี เอช อี วี Hybrid ที่เป็นตัว Hatchback ของเขาของทาง Honda แล้วนะครับ Honda City Hatchback ตัว อี เอช อี วี นะครับ เขาจะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบเก้า มิลลิเมตร ความกว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร ส่วนความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้นนะครับของ Honda City อี เอช อี วี ตัว Hatchback ที่เป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ถังน้ำมันของ Honda City นะครับอยู่ที่ สี่สิบ ลิตร ส่วนเจ้า MG คันนี้นะครับจะมีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สามสิบหก ลิตร ส่วนเรื่องของน้ำหนักตัวรถนะครับ หนึ่งจุดสี่ ตัน ส่วน Honda City นะครับจะมีน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ตันครับ ถามว่าทำไมเรื่องของน้ำหนักตัวรถถึงมีความแตกต่างนะครับ ก็คงต้องบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัวขนาดแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเจ้า All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus คันนี้นะครับ จะมีแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่กว่าทุกรุ่นในตลาดนะครับ โดยความจุของแบตเตอรี่เขาเนี่ยครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม กิโลวัตต์นะครับ สามร้อยห้าสิบ โวลต์ แต่ส่วนของ Honda นะครับ ก็จะมีความจุแบตเตอรี่อยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์เท่านั้นครับ เรื่องของดีไซน์โดยรวมของตัวรถนะครับ ก็ก็ดูมีความผสมผสานลงตัว แล้วก็มีความน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ ด้าน sizing ด้านนอกเนี่ยมันอาจจะทำให้รถคันนี้นะครับดูมีขนาดที่จะจะเล็กกว่าคู่แข่งที่เป็นตระกูลแฮชแบ็กทั่วไปอยู่อยู่พอสมควร ไฟหน้าเนี่ยนะครับเป็นดีไซน์แบบ แอล อี ดี เนาะแล้วก็มีเรื่องของระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็จะมีเหมือนเรื่องของระบบอำนวยความสะดวกเวลาเราจอดรถเข้าบ้านเนี่ยไฟหน้าตัวนี้ครับมันก็จะมีการติดค้างไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานนะครับ เวลาเดินเข้าบ้านถ้ายังไม่ได้เปิดไฟดีไซน์นะครับด้านหน้าเนี่ยตัวกระจังหน้าด้านล่างเนี่ยมันจะมีความยื่นออกมาสักเล็กน้อย แล้วก็ลวดลายเนี่ยค่อนข้างจะดูพยายามที่จะทำให้ดูสปอร์ตแต่มันก็เป็นเส้นสายที่ดูจะดูมีความยุ่งเหยิงเล็กน้อยต้องว่ากันตามนั้น แต่ว่าลิ้นด้านล่างเนี่ยเขาทำเป็นลาย Kevlar นะครับ ก็พยายามชัดเจนที่จะทำให้รถคันนี้ดูมีความสปอร์ตดูมีความเป็น วัยรุ่นมากขึ้นโลโก้ MG ยังเป็นตัวใหญ่ๆด้านหน้า ฝากระโปรงด้านหน้านะครับมีเหลี่ยมมีมุมแต่ว่าก็ค่อนข้างจะเทลาดลงไปพอสมควรเลยทีเดียวกระจกด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้าอัตโนมัติเนาะแล้วเขาก็จะมีนี่ด้วยเป็นกล้องอยู่บริเวณด้านข้างนะครับของตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะครับมือจับประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีเรื่องของนี่ฮะเป็นปุ่มเปิดปิดไว้สำหรับล็อกรถด้วยนะตัวที่เรารีวิวอยู่ตอนนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นตัว X เนาะซึ่ง X เนี่ยมันจะเป็นตัวท็อปโดยเขาวางตลาดนะครับแล้วก็เตรียมที่จะวางจำหน่ายเนี่ยอยู่ด้วยกันสองรุ่นนั่นก็คือตัวรุ่น D ซึ่งเป็นตัวล่างอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว X ซึ่งเรารีวิวตอนนี้นะครับเป็นตัวท็อปเรื่องของไซส์ยางนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่ายางเนี่ยเขาเลือกใช้ของยี่ห้อ Lancaster นะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกับบ้านเราเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าเรื่องของสายยางเนี่ยมันจะเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก เนาะส่วนเรื่องลายล้อแม็กเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะพยายามจะทำให้สปอร์ตแหละมันก็ดูแปลกๆหน่อยด้านท้ายมันมีความชัดเจนมากครับว่ามันเหมือนรถ ยุโรปยี่ห้อนั้นเลยแหละไฟท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนกลมมีความเหมือนคล้ายๆคลึงกันมากซึ่งไฟท้ายเนี่ยมันก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับมีโลโก้ MG มีกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้มีใบปัดน้ำฝนอยู่นี่นะครับโลโก้ เอ็ม จี สาม บวกกับ Hybrid Plus และที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือ Emblem Bridge Dynamic นะครับซึ่งจะมีอยู่ในรถ MG เกือบแทบทุกรุ่น ประตูฝาท้ายนะครับไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับแต่ว่า เป็นปุ่มกดไฟฟ้า ซึ่งกดแล้วมันก็จะเด้งออกมานิดหน่อยนะครับก็กดปิดลงไปมาดูกันที่เรื่องของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดของทาง MG นะครับโดยเขามีการออกแบบแล้วก็ดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดสำหรับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ hybrid ที่เป็น Full Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดของเขาต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับว่า mg สาม ตัวนี้ไม่ได้ขายในประเทศจีนเพราะฉะนั้นเป้าหมายแล้วก็เรื่องของการออกแบบนะครับเขาจะไปออกแบบกันแถวประเทศยุโรปเพื่อที่จะนำส่งเข้ามาขายที่ไทยแล้วก็จะเป็นกลุ่มยุโรปนะครับเรื่องของสเปคเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะเป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ดอทสี่สูบ สิบหก วาล์ว ดี วี วี ที เนาะมีกำลังเฉพาะเครื่องยนต์นะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสองแรงม้าเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้านะครับเมื่อทั้งคู่มาทำงานร่วมกันเนี่ยความเร็วสูงสุดแล้วก็กำลังม้าสูงสุดนะครับของรถคันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับเทียบกับเรื่องของตัว Honda City อี เอช อี วี นะครับเขามีมอเตอร์สองตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าในส่วนของตัว City Hybrid เนี่ยเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเหมือนกันนะครับเรื่องของแรงม้าสูงสุดเนี่ยเขาอยู่ที่เก้าสิบแปดแรงม้าเนาะแต่พอทำงานร่วมกันกับเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าแรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสามนิวตันเมตรคราวนี้มันมีความชัดเจนนะครับว่าเรื่องพละกำลังของเครื่องยนต์เจ้า All New mg สาม Hybrid Plus คันนี้มีมากกว่าตัว Honda City อย่างชัดเจนแล้วก็มีเรื่องของแรงม้านี่ถ้าเทียบแล้วนะครับน่าจะแทบจะมากที่สุดในตลาดนะครับเพราะว่าเขาเคลมว่าเขาสามารถทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในแปดวินาทีเท่านั้นนะครับ มาดูกันที่ดีไซน์ของภายในนะครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าถ้าเป็นรุ่น X นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับสำหรับ All New mg สาม Hybrid Plus เนี่ย ตัวสีเบาะจริงๆมันจะเป็น two-tone เป็นครีมดำแต่ว่าตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนยังไม่ใช่เป็นตัว Production Car แต่ว่าเป็นรถที่เขานำให้เรามาทดสอบเนี่ยไอ้เบาะสีดำแบบนี้มันจะไปอยู่ในรุ่นดีตัวพวงมาลัยนะครับเป็นหัวตัดท้ายตัดนะครับมีความใหญ่โตของพวงมาลัยอยู่พอสมควรนะครับภายในเนี่ยเขาต้องบอกว่าอย่างนี้มันมีจอด้วยกันอยู่สองชุดด้วยกันนะครับนั่นก็คือจอที่เป็นเรื่องของแสดงผลการขับขี่ที่เป็นเรือนไมล์นะครับจอตัวนี้นะครับมันจะเป็นจออัจฉริยะดิจิตอลขนาดเจ็ดนิ้วเนาะแล้วก็ส่วนตัวนี้นะฮะที่เป็นจอแสดงผลเรื่องของการควบคุมเครื่องเสียงเรื่องของการควบคุมระบบต่างๆภายในตัวรถเนี่ย ตัวนี้จะมีไซส์อยู่ที่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ควบคุมเรื่องของการขับขี่ตัวรถอย่างนี้นะฮะเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็จะเป็นไอคอนประมาณนี้เลยมีเรื่องของการเซตเรื่องของเครื่องยนต์ได้เรื่องของการปรับแต่งเรื่องของการขับขี่เรื่องของระบบความปลอดภัยมาตรฐานเนี่ยมีอยู่แล้วปกตินู่นนี่นั่นทุกอย่างตามที่รถหนึ่งคันในยุคใหม่ควรจะมี รถคันนี้มีมาให้หมดนะครับ แต่ที่เหนือไปกว่านั้นคือในรุ่น X นะครับเขาจะมีเรื่องของ เอ ดี เอ เอส มาให้ด้วย ซึ่ง เอ ดี เอ เอส เนี่ยครับเขาก็จะจัดเต็มระบบมาเลยในเรื่องของความปลอดภัย คราวนี้เนี่ยถ้าให้ยกตัวอย่างว่า เอ ดี เอ เอส มีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีเรื่องของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็เรื่องของช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แล้วก็ปรับองศาพวงมาลัย ก็คือเมื่อไหร่ที่มันมันจะเหมือนรถทั่วไปนะครับ หลาย ๆ รุ่นในปัจจุบันที่เขากำลังขายเรื่องของระบบความปลอดภัยตัวนี้ แต่ว่าชื่อเรียกอาจจะแตกต่างกันไป เรื่องควบคุมให้อยู่ในเลนเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าอันนี้ถือว่าดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มีมาให้ อีกตัวหนึ่งที่เขามีมาให้นะครับ นั่นก็คือเรื่องช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนคันหน้าขณะขับขี่นะครับ เรื่องของช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แล้วก็เรื่องของช่วยตรวจจับพฤติกรรมการขับขี่ แต่ว่าเรื่องของตรวจจับพฤติกรรมการขับขี่เนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนรถยุโรปเนาะ ถ้าดูให้ดีเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้มีเรื่องของเอ่อกล้องที่จับเข้ามาที่หน้าของผู้ใช้งาน แต่มันเป็นเรื่องของระบบเรื่องของการตรวจจับเซ็นเซอร์การจับพวงมาลัยว่ามันมีความผิดพลาดผิดเพี้ยนตรงไหนยังไงหรือเปล่านะครับ เป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เขามีมาให้ ต้องบอกอย่างนี้ครับ รถคันนี้นะครับก็ใช้เครื่องเสียงนะครับ มีลำโพงทั้งหมด หก จุดด้วยกันนะครับ เขาขายความอเนกประสงค์ด้วยช่องใส่ของนะครับทั้งหมดนะครับ ยี่สิบห้า จุดภายในห้องโดยสารก็พยายามแบบอัดเพิ่มทุกอย่างมาเต็มที่ ผมว่าไอ้ส่วนเนี้ยตรงเนี้ยคนไทยน่าจะชอบอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเรื่องของช่องใส่ของเรื่องของจุดวางของต่างๆ ตัว X นะครับจะมีเรื่องของตัวนี้ด้วยครับ Wireless Charger นะครับเขาจะมีตัวนี้มาให้แต่ว่าตัวรุ่น D เนี่ยจะไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ก็จะมีทั้ง ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี นะครับด้านหน้าตรงนี้ สอง จุดเบาะนั่งคนขับปรับได้ หก ทิศทางนะครับ ส่วนผู้โดยสารเนี่ยปรับได้ สี่ พวงมาลัยเนี่ยครับสามารถปรับได้แต่ว่าได้แค่ขึ้นลงนะแต่ผมลองปรับให้ดูนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นขึ้นลงอย่างนี้ มันไม่สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับนะตอนนี้เขาสามารถทำได้แค่นี้ เรื่องของชุดควบคุม control ต่างๆ พวงมาลัยนะครับก็ก็ออกแบบมาค่อนข้างจะดูหรูหราทันสมัยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายเนาะใบปัดน้ำฝนเรื่องของควบคุมเรื่องเรื่องบริเวณใบปัดน้ำฝนด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดล็อกรถนะครับ ชุดนี้ชุด control เรื่องของกระจกมองข้างนะครับก็มีมาอยู่ตรงนี้ด้วยก็คือไม่ได้อยู่ที่บานประตูนะครับเหมือนรถรุ่นอื่นๆ ดีไซน์การออกแบบนะครับผมก็ต้องบอกว่าเขาเลือกใช้วัสดุค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ลายตรงนี้ดูมันจะเป็นลายแบบเหมือนโฮโลแกรมหน่อยๆนะก็ดูมีความสวยงามเพิ่มเพิ่มความสปอร์ตเร้าใจขึ้นมาพอสมควร วัสดุเป็นบุนุ่มเดินด้ายสีส้มนะครับ พยายามให้ให้เรารู้สึกว่าเรามีอารมณ์สปุ้งสปอร์ตอยู่พอสมควร กระจกมองหลังนะครับ ก็แทบจะทำมาเกือบไร้ขอบแหละนะครับ ตรงบริเวณนี้ตรงนี้เป็นกล้องหน้านะครับสำหรับระบบ เอ ดี เอ เอส ตรงนี้เป็นไฟ ภายในห้องโดยสาร นะครับม่านบังแดดตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของกระจกส่องแล้วก็มีไฟด้วยดูนะฮะมาดูกันที่จุดถัดไปครับเรื่องของชุดควบคุมเกียร์ควบคุมเกียร์เนี่ยเขาทำมาเป็นแบบคล้ายๆจอยสติ๊กอย่างนี้แล้วเนาะไม่ได้เป็นเกียร์แบบเลื่อนเป็นอย่างนี้เนาะ ก็หมุนขวาเนี่ยก็จะปรับจาก P เข้าไป N นะครับแล้วก็ไป D แล้วก็หมุน สองสาม ทีก็จะไปอะไรอย่างนี้ก็จะไปที่เกียร์ R นะครับก็กดลงไปจะเป็น P เป็น Parking นะครับสิ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือเรื่องของวัสดุของเบาะนะฮะคือมันไม่ใช่วัสดุหรอกตัวหนังตัวผ้าอย่างเงี้ยมันดีฮะแต่ว่าผมว่าเขาค่อนข้างจะเอ่อยัดนุ่นยัดโฟมอะไรข้างในเนี่ยมันค่อนข้างจะนุ่มยวบไปหน่อย นะครับตรงนี้ผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแต่ว่าเรื่องของลวดลายเบาะเนี่ยดีเลย texture ดีเรื่องของการโอบรับแผ่นหลังบริเวณหัวบริเวณคอออกแบบมาได้ดีเลยออกให้อารมณ์ bucket seat แต่ถึงถึงจะไม่ใช่นะครับแต่ว่าจุดด้อยอีกจุดหนึ่งในเรื่องของภายในห้องโดยสารนั่นก็คือนี่เลยฮะ belt เนี่ยมันไม่สามารถปรับระดับได้เนาะถ้าเจอคนตัวสูงตัวใหญ่ตัวเล็กตรงนี้ก็อาจจะใช้งานแบบลำบากกันสักเล็กน้อยครับเดี๋ยวไปดูกันที่ด้านหลังสักเล็กน้อยครับด้านหลังอาจจะไม่ได้ดูกว้างขวางมากสักเท่าไหร่นักผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับตำแหน่งเบาะที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นเบาะที่ผมปรับแล้วก็นั่งเองนะครับ ก็ยังมีความ ช่องว่างยังมีความกว้างอยู่ตรงนี้เหลือสักประมาณเกือบเกือบคืบหนึ่งนะครับก็ ก็ไม่ได้นั่งลำบากมากสำหรับคนความสูงระดับผมแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยครับจริงๆถ้าเขาลดในส่วนของความยาวของเบาะลงมาสักหน่อยเนี่ยมันอาจจะเพิ่มพื้นที่เพิ่มสเปซที่ทำให้สายตาเรารู้สึกว่า เออมันกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าโอเคเรื่องหลังนั่งสบายเออ headroom เนี่ยมันก็จะเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับนี่คือ headroom ครับ ก็จะเหลือประมาณนี้แหละมือหนึ่งผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะแต่คนที่สูงกว่านี้เนี่ยก็น่าจะนั่งลำบากหรือว่าก็ต้องเอนตัวลงเยอะๆหน่อยแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นแฮชแบ็ก ขนาดที่ไม่ใหญ่ไม่โตมากแต่มีแอร์หลังมาให้ด้วยพร้อม ช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี เอ อีกหนึ่งจุดมันก็เป็นการต่อท่อ blower มาถึงตรงนี้เนาะก็ทำให้ผู้นั่งแถวหลังเย็นสบายมี belt สามที่นั่งมีตัวหมอนรองคอในทุกตำแหน่งที่นั่งนะครับของผู้โดยสารตอนหลังนะครับแต่สิ่งที่มันจะส่งผลที่ผมรู้สึกว่าหลังจากขึ้นไปนั่งแล้วมองแล้วเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยชอบสักเล็กน้อยนั่นก็คือพอมันมีเรื่องของหมอนรองคอในทุกตำแหน่งที่นั่งครับเพื่อพยายามทำให้มันเป็นรถห้าที่นั่งเนี่ย เออเรื่องของทัศนวิสัยในการมองด้านหลังซึ่งกระจกมันค่อนข้างแคบอยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบ ใช้งานรถเวลาขับขี่ก็อาจจะลำบากสักนิดนึงแต่ถ้าเราต้องการรถที่เป็นแฮชแบ็กรูปทรงสปอร์ตดูเท่ดูอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ายอมรับตรงนี้ได้ก็ก็ว่ากันไปก็มีช่องช่องวางของ ตรงนี้ ตรงนี้นะด้านหลังอยู่ด้วยนะครับรุ่นที่ขายอยู่ในยุโรปนะครับแถวหลังนะครับเป็นแบบพับเบาะที่สามารถพับเบาะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือทั้งแผงเนี่ยจะพับลงมาด้านหน้าเลยนะครับแต่ว่าเวอร์ชั่นในประเทศไทยซึ่งถูก request เป็นพิเศษเนี่ยมันสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ฝั่งนี้คือ สี่สิบ เนาะเห็นไหมฮะฝั่งนู้นคือ หกสิบ มันสามารถเลื่อนพับลงมาอย่างนี้ห้องสัมภาระนะครับถ้าเป็นด้านท้ายอย่างเดียวโดยที่ยังไม่ได้พับเบาะนะตอนแรกนะมันจะมีความจุอยู่ที่ สอง ร้อยเก้าสิบสาม ลิตร แต่เมื่อพับเบาะแล้วเนี่ยมันสามารถจุได้มากถึง หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ลิตรเลยทีเดียว เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมพาชมทั้งภายในภายนอกไปแล้วนะครับแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องของ สเปคตัวรถคันนี้กันแบบคร่าวๆไปแล้วเนี่ย มาดูกันเรื่องของสมรรถนะสมรรถนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปกันแบบไม่ยาวมากนักนะครับไล่กันแต่เรื่องของพละกำลังของเครื่องยนต์ครับ เรื่องของเครื่องยนต์นะครับพละกำลังแรงม้าของเขานะครับถ้ารวมทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปด้วยเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แรงม้าสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตร เขาเคลมกันไว้นะครับทาง MG เนี่ยเคลมไว้ว่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยอยู่ที่แปดวิ โอเคจากที่ผมทดลองขับเนี่ยยังไม่ได้ทดลองขับหรอกไอ้ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดวิอะไรเนี่ยครับ แต่ว่าตลอดระยะทางที่ผมรับผิดชอบเป็นคนขับเนี่ยนะครับ ระยะประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรจากเชียงใหม่มาอุตรดิตถ์เนี่ย ผมใช้ความเร็วค่อนข้างสูง เส้นทางตลอดการเดินทางเนี่ยครับเป็นทางเอ่อเขา ขึ้นลงเขาคดเคี้ยวตลอดเวลาเนี่ยตอบสนองได้เอาเรื่องโดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างจะชื่นชอบพอสมควรนะครับกับการทำงานของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของระบบการทำงานที่ผสมผสานการทำงานของ hybrid ไว้ไว้ค่อนข้างจะหลากหลายหลายระบบเลยทีเดียวมันสามารถขับตั้งแต่เหมือนสตาร์ทออกตัวนะครับ ใช้ อี วี Mode คุณขับไฟฟ้าเพียวๆไปได้เลย ถ้าแบตคุณเต็มก็นู่นแหละไปได้ถึงแบบ ได้แบบหลายกิโลแล้วก็ความเร็วทำได้ถึงแบบเป็นร้อยอยู่อะไรเงี้ยถ้ากดความเร็วนิ่งๆแน่นๆถ้าแบตเตอรี่เต็มจังหวะการเร่งแซงขึ้นเขาหรือว่าต้องการพละกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยรถคันนี้ hybrid มันจะปรับโหมด hybrid การทำงานของเจ้าตัว mg สาม เนี่ยมันมีทั้งหมด ความละเอียดของมันมีทั้งหมดประมาณแปดโหมดด้วยกันสลับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนกันไปตามความเหมาะสมในการใช้งานเนี่ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการเรื่องของพละกำลังของเครื่องยนต์เร่งแซงหรือว่าต้องการความเร็วสูงๆอย่างเงี้ยฮะ มันจะปรับเข้าเป็นสู่ parallel parallel ซึ่งมันจะเป็นการทำงานควบคู่กันระหว่างเครื่องยนต์เนาะ แล้วก็เอ่อเรื่องของ มอเตอร์เนาะที่มันจะขับกำลังออกมาช่วยกันก็ทำให้รถคันนี้มีพละกำลังเรื่องของเอ่อความเร็วความแรงอะไรเงี้ย ก็ตามแต่ที่คุณต้องการจะใช้งาน อีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือเรื่องของระบบการทำงานที่เป็นเหมือนแบบซีรีส์นั่นก็คือมันถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขับด้วยความเร็วคงที่ความเร็วไม่สูงมากสักห้าสิบ แปดสิบอะไรอย่างเงี้ยครับรถคันนี้มันจะเปลี่ยนคือมันจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์และจะใช้เครื่องยนต์เป็นตัวปั่นไฟเข้าไปช่วยในการแบบทำงานซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็น hybrid ที่ค่อนข้างจะเป็น full hybrid ที่ครบครันแล้วก็ทันสมัย มากๆ รุ่นหนึ่งในตลาดนะครับ การมาทดสอบทริปนี้นะครับมี สอง กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเนี่ยเขาขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เนาะระยะทางประมาณ เจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรเนี่ย แต่ละคนก็ทำอัตราความเร็วที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันไป พี่ๆบางคันเนี่ยสามารถทำได้ถึงเอ่อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร พี่บางคันก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งก็อยู่ที่น้ำหนักเท้าเรื่องของการทดสอบนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ย ณ วันนี้ที่กำลังขับอยู่เนี่ยนะครับ เส้นทางเชียงใหม่อุตรดิตถ์ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ผมทำอัตราประหยัดอยู่ได้ที่ประมาณ สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ใช้ความเร็วค่อนข้างสูง แซงซ้ายแซงขวาขึ้นเขาลงเขาผมใช้ความเร็วสูงซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งอัตราประหยัดประมาณ สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร จากการที่ผมขับในครั้งนี้นะครับ ผมถือว่าใช้ได้ เป็นรถ B segment ที่มอบอัตราประหยัดที่สามารถแข่งขันในตลาดได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ครับ hybrid ในตลาดมันก็ที่ตัวเลขมันอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วล่ะครับผม อยู่ที่ว่าใครจะปั้นหรือว่าอยู่ที่ว่าใครต้องการความเร็วในการขับขี่มากน้อย ขนาดไหนนะครับ มันก็จะไปล้อกับเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเป็นเรื่องปกติ ไอ้เรื่องประหยัดก็เรื่องหนึ่ง ไอ้เรื่องขับสนุก เรื่องขับเร้าใจ เรื่องรอยต่อและการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ mg3 hybrid plus คันนี้ทำได้ดี ทาง MG เขาบอกว่าตัว hybrid ตัวนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของคล้ายๆเป็นอัตราทดเกียร์ เพิ่มขึ้นมาให้ สาม เกียร์ คือเหมือนช่วงความเร็ว ศูนย์ถึงแปดสิบ หรือเอ่อเรื่องของความเร็วต้นที่ใช้มอเตอร์เนี่ยเอ่อมันก็จะเป็นเหมือนซิงเกิลถูกไหมใช่ไหมครับ แต่อีก สาม เฟืองเนี่ยมันจะเพิ่มเข้ามาเพื่อช่วยในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของการแบบเพิ่มเอ่ออัตราความเร่งความเร็ว เอ่อเห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการขึ้นเขา ซึ่งเวลาเรากดขึ้นเขาที่ชันๆสูงมากถึงแม้เราจะแช่ความเร็ว หรือว่าแช่เท้าเราไว้ที่แบบคงที่เนี่ย เมื่อไหร่ที่ตัวตัวเฟืองทดมันเริ่มทำงานเนี่ย มันค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับ เรื่องของอัตราเร่งที่มันจะพุ่งขึ้นมา ซึ่งถามว่าไอตัวเรื่องเฟืองทดตัวเนี้ยเรื่องไอเกียร์ตัวเนี้ยเป็นเรื่องใหม่ไหมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่หรอก ก็ผมยังเพิ่งนั่งคุยกับพี่แพนนะครับเดดีมไดก็ยังบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ มันมีกันมาอยู่แล้วล่ะครับ ก็อย่างเช่นในรถที่เป็นราคาแบบล้านหกล้านเจ็ดขึ้นไปอย่าง Honda ซี อาร์ วี ก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าตัว ซี อาร์ วี มันมี สอง เฟืองทดเนาะมันมีเรื่องของเกียร์ สอง ตัว แต่ว่าตัวนี้มันใส่มาให้ถึง สาม ซึ่งก็ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้มันไปไปเรื่องเพิ่มของ feeling เรื่องเพิ่มของเอ่อ อัตราความเร็วเรื่องของอัตราเร่งรวมไปถึงเรื่องของช่วยในเรื่องของความประหยัดด้วยอีกอีกปัจจัยหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งครับคือเรื่องของช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลัง torsion beam ดูปกติธรรมดาทั่วไปครับสำหรับรถที่เป็นไซส์ขนาดนี้เป็น B segment หรือว่ารถในท้องตลาดส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่ผมค่อนข้างจะชื่นชมคือการเซ็ตของเขามากกว่า mg3 hybrid plus นะครับมีนิสัยในการขับขี่ของช่วงล่างเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผม ค่อนข้างประทับใจ ผมให้คำว่า firm ไปแล้วกัน คือมันก็ไม่ได้ถึงขั้นกับนุ่มนวลจนแบบมากเกินไป ไม่ได้ขั้นถึงแข็งกระด้างหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าในทุกย่านความเร็วในทุกโค้งที่ผมใช้ในทุกหลุมทุกบ่อที่ผมตกลงไป สามารถรองรับมันซึมมันซับเรื่องของแรงกระแทก เรื่องของการใช้งานเนี่ยได้ได้เป็นอย่างดี โอเค ในช่วงของการใช้ย่านความเร็วสูงๆนะครับ ที่ผมเข้าโค้งแรงๆหน่อยเนี่ย มีอาการท้ายย้วยๆมีอาการออกๆอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มากมายจนเกินไปจนจนรู้สึกว่ารับไม่ได้ แต่ตลอดการขับขี่ระยะทาง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนี่มันตรงนี้เป็นช่วงหลุมบ่อเยอะเนาะผมไม่รู้ว่ากล้องมันจะพอจับได้ไหมเพราะมันมีเรื่องระบบกันสั่นด้วยเนี่ยมันซึมมันซับได้หมดเลยครับมันโอเคมีมีอาการอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ซึมแรงกระแทกขึ้นมาห้องโดยสารเนี่ยได้เกือบหมดเลย ก็คือสรุปว่าช่วงล่างเนี่ยผมว่าเซ็ตมาดีใช้งานได้ง่ายทำให้ผมขับขี่ได้อย่างค่อนข้างจะมั่นใจ เป็นรถเล็กที่เซ็ตมาแล้วทำให้ผมขับด้วยความเร็วสูงหรือใด ๆ ก็ตามเนี่ยบวกกับเส้นทางที่เจอวันนี้ทางเขาขึ้นลงคดเคี้ยวเนี่ยมั่นใจเลยทีเดียว ย้อนไปอีกนิดนึงครับผมลืมพูดไปนั่นก็คือรถคันนี้นะครับเป็น hybrid ที่สามารถปรับไอตัว KERS นะครับได้ สาม ระดับ ซึ่งในช่วงขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาเนี่ยผมลองใช้ระดับ สาม ดูนะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการแบบเอ่อ downhill เนาะเวลาลงเขาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องใช้เบรกมากเกินไปเนี่ยนะครับก็ก็หน่วงก็ดึงแล้วก็ช่วยในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่กลับไปได้ค่อนข้างไวค่อนข้างจะดี แต่ถามว่าทั้งหมดในรถคันนี้มีไม่ชอบอะไร ก็ต้องบอกว่าผมน่าจะไม่ชอบเรื่องของขนาด sizing ที่มันอาจจะดูตัวเล็กไปนิดนึงเมื่อเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Honda City อี เอช อี วี ตัว อาร์ เอส ที่เป็นตัว hybrid ที่เป็น Hatchback ของเขานะครับ ผมว่าไซส์มันอาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ว่าเรื่องห้องโดยสารเนี่ยโอเค ผมว่ามีความใกล้เคียงกันโดยเฉพาะเออตำแหน่งคนขับเนี่ยดูมีความกว้างขวาง แต่เพียงแค่ว่าทัศนวิสัยด้านหน้าเนี่ยกระจกของตัว mg สาม เนี่ยมันดูจะแคบกว่านิดหน่อย กระจกหลังเนี่ยก็คือมีทัศนวิสัยที่แคบพอๆกัน ถ้าใครที่นั่งแถวหลังเนี่ยจะคับแคบไปสักนิดหน่อย ถ้าใครรูปร่างใหญ่โตสักนิดหนึ่ง mg สาม คันนี้ครับ มันไม่ได้ถูกออกแบบในประเทศจีนนะครับ มันถูกออกแบบในยุโรป เพื่อขายในยุโรป เครื่องยนต์นี้ก็เป็นการถูกออกแบบแล้วก็ขายในยุโรปไม่ได้ขายในประเทศจีนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องน่าแปลกที่คนยุโรปเลือกแล้วก็ชอบที่จะใช้รถที่มีไซส์เล็กขนาดนี้ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบชื่นชมของลูกค้าที่ที่จะเลือกใช้งานในอนาคตหลังจากได้ทดลองขับ MG คันนี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ชอบคือพวงมาลัย ผมไม่ชอบพวงมาลัยทรงนี้เลย เออผมด้วยบุคลิกลักษณะนิสัยการจับพวงมาลัยของผมอะครับมันมันทำให้รู้สึกว่าการตำแหน่งวางมือค่อนข้างลำบาก แล้วก็จะเมื่อยไหล่เมื่อยแขนเวลาขับรถในระยะทางไกล มากๆนะครับ นอกนั้นโดยรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้ตามปกติครับ ก็อย่างที่บอกก็เรียนรู้การใช้งานมันหน่อยเรื่องของระบบปรับจูนเปลี่ยนเรื่องของการใช้งานต่างๆ ควบคุมอยู่ที่หน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับ มันสามารถเซตได้แหละนะครับ ก็คือตรงที่พวงมาลัยที่เป็นรูปดาวเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันสามารถเซตการสั่งงานได้ว่าคุณอยากให้เข้าโหมดอะไรเพื่อควบคุมผ่านพวงมาลัยตรงนี้ แต่ก็มันจะได้แค่ ถ้าถ้าจำข้อมูลไม่ผิดนะครับ มันจะได้แค่เหมือนแค่แค่สองระบบเท่านั้นที่สามารถจดจำได้ ก็น้อยกว่าบางรุ่นที่มีอยู่ในตลาด โดยรวมสมรรถนะทั้งหมดทั้งมวลผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับคร่าวๆ แต่จากระยะกิโลเมตรที่เขาเคลมนะครับ แปดร้อย กิโลเมตรเนาะจากน้ำมันหนึ่งถังนะครับ ผมว่า mg3 hybrid Plus คันนี้ น่าจะถูกทีม Bumper to Bumper เอาไป One Tank Challenge ให้คุณดูแน่นอน ส่วนไอ้ทีม Bumper เนี่ยเขาจะขับได้เกิน แปดร้อย หรือต่ำกว่า แปดร้อย แค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไว้หลังจากเปิดตัวสักประมาณสิงหาไปแล้ว ปลายกันยาอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลองมาขับ One Tank Challenge ให้กันดูว่ามันประหยัดมากน้อยขนาดไหนครับ โอเคครับ มาสรุปปิดจบสำหรับ All New mg3 hybrid Plus คันนี้กันสักเล็กน้อยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถ B segment ที่มีเทคโนโลยี hybrid ที่ทันสมัยรุ่นหนึ่งในตลาด ถ้าจะเข้ามาทำตลาดในประเทศเรานะครับ ก็เขาบอกมาแล้วนะครับว่าน่าจะเปิดตัวสักช่วงประมาณกลางๆเดือนสิงหา แล้วก็น่าจะเริ่มส่งมอบรถหรือว่าขายอะไรก็แล้วแต่ได้สักช่วงประมาณเดือนกันยา ส่วนเรื่องราคาขายจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวคงต้องรอติดตามกัน เพราะว่ามีการคาดการณ์กันนะครับว่าตัวรุ่น D นะครับซึ่งเป็นตัวร่างเนี่ยเขาจะทำขาย สอง รุ่นนะรุ่น D กับรุ่น X เนี่ยรุ่น D เนี่ยอาจจะเริ่มต้นสักประมาณ ห้าแสน กลางๆถึงปลายๆ ส่วนตัว X เนี่ยอาจจะมีสัก หกแสน กว่าๆ ถ้าไม่เกิน หกแสนห้าหมื่น รถคันนี้จะกลายเป็นรถที่น่าสนใจมากรุ่นหนึ่งสำหรับรถ hybrid ในตลาดเมืองไทย จุดเด่นคือเรื่อง hybrid แน่นอนอยู่แล้วครับ เรื่องของอัตราความประหยัดเรื่องของพละกำลังของเครื่องยนต์ที่มีถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แทบจะแรงที่สุดในตลาดตอนนี้ โดดเด่นที่สุดในตลาดตอนนี้ถ้าเข้ามาทำตลาด อันนี้ต้องต้องบอกว่าน่าจะหาคู่เปรียบได้ยาก ช่วงล่างอันนี้ดีเยี่ยมผมให้เรื่องของช่วงล่างเนี่ยก็น่าจะเป็นรถ B segment ที่ถ้าเทียบคะแนนเรื่องของการขับขี่นะครับน่าจะสูสีใกล้เคียงกับ Mazda สอง หรืออาจจะมีบางมุมที่ดีกว่า Mazda สอง ด้วยซ้ำเอ่อถ้าย้อนกลับไปไกลหน่อย ก็ผมบอกเลยว่าช่วงล่างน่าจะสูสีแล้วก็เจ๋งมากพอกับ Ford Fiesta รุ่นเก่าที่เลิกทำตลาดในบ้านเราไปแล้วนะครับ นั่นคือเรื่องของช่วงล่างอันนี้ก็ก็ต้องบอกว่าโอเค จะติดก็แค่เรื่องของถ้าจะเป็นอุปสรรคในการขายในประเทศไทยน่าจะเป็นเรื่องของขนาดตัวรถนะครับ เพราะว่าไซส์ของตัวรถนะค่อนข้างเป็นแฮชแบ็กที่ค่อนข้างจะมีความขนาดสั้น มันเลยทำให้ดูมุมมองแล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์ของตัวรถที่มันทำมาดูค่อนข้างเพรียวมนเนี่ยมันอาจจะทำให้ไซส์ของรถดูมีความขนาดเล็กไปหน่อย อาจจะไม่ถูกกับจริตคนไทยสมัยนี้ที่ต้องการรถ B segment ที่มีขนาดใหญ่หน่อย รองรับการใช้งานได้ค่อนข้างจะครอบคลุมและก็หลากหลายได้ทั้งครอบครัวนะครับ อันนี้ก็ก็ต้องต้องว่ากันไปแบบนั้น ส่วนโดยรวมแล้วเรื่องของฟังก์ชันเทคโนโลยีเรื่องของความปลอดภัยมีมาครบครันเอ่อแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีด้วยโดยเฉพาะเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส อันนี้อันนี้อันนี้ดี อันนี้ต้องชมนะครับว่าก็เขาทำงานได้ได้ครบครัน แล้วก็แม่นยำพอสมควรทั้งเรื่อง lane keeping ทั้งเรื่องของการเตือนออกนอกเลนใดๆก็แล้วแต่นะครับ เตือนชนด้านหน้าอันนี้มีการแจ้งเตือนมีการแบบใช้งานได้ดี ก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของ All New mg 3 Hybrid Plus ที่เรามาทดสอบในวันนี้นะครับ อาจจะเป็นการทดสอบที่ดูไม่ได้ละเอียดมากนัก แต่เดี๋ยวเราจะนำรถคันนี้ไปทดสอบกันให้ละเอียดกว่านี้ เพื่อจับเรื่องของอัตราความเร็วว่าจะเป็นศูนย์ถึงร้อยแปดวิจริงไหม เรื่องของอัตราความประหยัดว่าจะสามารถถ้าขับกันจริงๆเนี่ยจะได้เกิน แปดร้อย กิโลเมตร ไปได้ไกลแค่ไหนสำหรับในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่อง Grand Prix Online ไว้ด้วยนะครับ เราจะนำคอนเทนต์และข่าวสารดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ